สวัสดีครับสำหรับคลิปในชุดนี้เราจะมาคุยกันว่าอสังหาริมทรัพย์หรือ real estate คืออะไรนะครับ ถ้าตีความกันกว้างๆอสังหาริมทรัพย์เราก็นึกถึงที่ดินนะครับนึกถึงอาคารเป็นต้นใช่ไหมครับ estate เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเป็นเจ้าของนะครับ real ก็คือจับต้องได้แต่ถ้าแปลเป็นไทยครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย รากศัพท์มาจากคำว่าสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งแปลว่าทรัพย์ที่เคลื่อนไหวได้พอเติมคำว่าอะไว้ข้างหน้าก็แปลว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้ดังนั้นถ้าสมมุติเราดูตามนิยามกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องที่ดินไม่ได้มีแค่เรื่องอาคารอย่างเดียวจริงไหมครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ยก็มีอีกหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนิยามกฎหมายกันต่อไปนะครับแต่ว่าเรามาเริ่มจากเรื่องนิยามของตัวธุรกิจก่อนดีกว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับหนึ่งในวิธีแบ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราอาจจะเลือกแบ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น ประเภทของการใช้งานอาคารประเภทของการใช้งานที่ดินเป็นต้น ดังนั้นถ้าลองมาแบ่งการใช้งานดูคร่าวๆนะครับอาจจะแบ่งการใช้งานเป็นที่อยู่อาศัยหรือเรียกว่า residential นะครับแบ่งการใช้งานเป็นสถานที่ที่เรามีไว้ประกอบธุรกิจเรียกว่า commercial และธุรกิจของเราเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เป็นการให้บริการแต่เป็นการผลิตเป็นต้นนะครับเราอาจจะแบ่ง พื้นที่ประเภทนี้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมก็ได้ อันนี้ก็มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า The Balance นะครับว่าเป็นเว็บไซต์ที่นำความรู้เรื่องการเงินมาเล่าให้ฟังในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายนะครับเป็นเว็บไซต์ของสหรัฐอเมริกาสามารถตามกดลิงก์เข้าไปดูนะครับรายละเอียดตรงนี้ ถ้าดูตามนิยามของเว็บไซต์ The Balance เนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า real estate ก็คือ property นะครับหรือสิ่งที่เราเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะประกอบด้วยที่ดินนะครับหรืออาคารหรือแม้กระทั่งสิทธิ์ ในการใช้พื้นที่ทางอากาศที่อยู่ข้างบนรวมถึงสิทธิ์ที่อยู่ใต้ดินด้วยซึ่งตะกี้เราพูดถึงนิยามทางกฎหมายของเราครับอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่บนที่ดินนะครับสิ่งที่อยู่เหนือที่ดินและสิ่งที่อยู่ใต้ที่ดินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะ กำหนดอยู่ในข้อนิยามนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ครับแต่นั้นเป็นเรื่องเชิงกฎหมายครับถ้าเกิดมาดูเรื่องเชิงธุรกิจก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรา คุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือเรื่องที่ดิน นะครับแล้วก็เรื่องอาคารนั่นเอง นั้นอสังหาริมทรัพย์เราก็ต้องมีวิธีในการวัดแหละครับว่าที่ดินและอาคารนี้เนี่ยจะวัดอย่างไรดีหนึ่งในตัวมาตรที่เราใช้วัดกันก็คงหนีไม่พ้นพื้นที่ ซึ่งเวลาเราวัดพื้นที่นะครับก็จะพบได้ว่าการวัดพื้นที่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของตัววัฒนธรรม บริบทของกฎหมาย นะครับเราอยู่ที่ไหนของโลกเป็นต้นอย่างในประเทศไทยนะครับเราวัดที่ดินเป็นไร่เป็นงานเป็นวานะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงอารยธรรมในอดีตของเราที่เราใช้หน่วยต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการวัดความสั้นความยาวอาจจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทั่วๆไปเป็นต้นนะครับถ้าเกิดไปดูทางฝั่ง อเมริกานะครับ ฝั่งอังกฤษเป็นต้นเขาก็จะมีหน่วยวัดที่ดินที่แตกต่างกันไปของเขา ยกตัวอย่างเช่นของอเมริกาอาจจะใช้หน่วยที่เรียกว่า acre นะครับ1 acre ก็เท่ากับ 43,560 ตารางฟุต หรืออาจจะมีหน่วยของอังกฤษที่ชื่อว่าเฮกแตร์นะครับ1เฮกแตร์เท่ากับเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเอเคอร์ขึ้นไปอีกนะครับ1เฮกแตร์เท่ากับ 2.471 เอเคอร์นะครับหรืออาจจะวัดเป็นหลาก็ได้นะ11,960 หลาตารางหลานั่นเองนะครับ yard ก็คือหลา ซึ่งถ้าเกิดไปดูคำของภาษาอังกฤษนะครับมีคำว่า yardstick ที่แปลว่าเหมือนกับไม้บรรทัดที่ใช้วัดระยะความยาว ก็จะเห็นถึงความสำคัญครับของเรื่องการวัดระยะ และการวัดพื้นที่ซึ่งคือระยะยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ต่อบริบทของการใช้ชีวิตในสังคม แล้วก็บริบทของตัวธุรกิจด้วยนั่นเอง ซึ่งในยุคนี้นะครับมีหน่วยวัดต่างๆ มากมายหลาย ๆ ที่นะครับ แม้ว่าเราจะเริ่มมีมาตรฐานต่างๆ ของโลกมากขึ้นนะครับ เริ่มมี globalization มากขึ้น แต่ว่าหน่วยมาตรวัดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ยัง สืบทอด หลงเหลือกันมา แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องพื้นที่นะครับกับตัวบริบทของเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละประเทศนั่นเองครับ นั่นคือมาตรวัดของพื้นที่นะครับที่เป็นที่ดิน ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละวัฒนธรรมมีมาตรวัดที่ค่อนข้างหลากหลาย แต่เวลาเรามาวัดพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่อาคาร เราเรียกว่า building หรือ floor area มาตรวัดที่ใช้หลักๆ ก็จะเหลือเพียงแค่ 2 หน่วยเท่านั้น ก็คือวัดเป็นตารางเมตร หรือวัดเป็นตารางฟุตนั่นเองนะครับ จริงๆ แล้วมีหน่วยวัดอีกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นใครที่คุ้นเคยวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเคยได้ยินว่าวัดขนาดห้องเป็นเสื่อ เสื่อตาตามิอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตามเว็บไซต์ของวิกิพีเดียนี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามดูได้ว่าหน่วยวัดต่างๆ ของแต่ละวัฒนธรรมของแต่ละประเทศมีอย่างไรบ้างนั่นเอง แต่ในภาพนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องการวัด 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือที่ดินนะครับใหญ่เท่าไหร่ และ2นะครับพื้นที่อาคาร ใหญ่เท่าไหร่ และเราจะเห็นความเชื่อมโยงครับพื้นที่ที่เป็นที่ดิน และพื้นที่ที่เป็นอาคาร 2 อย่างนี้นะครับมีอะไรที่เป็นตัวเชื่อมโยงกันบ้าง ก็จะอยู่ในตัวข้อกำหนดของกฎหมายนะครับว่าการใช้งานที่ดินใช้งานทำอะไรได้ สามารถสร้างอาคารได้เยอะเท่าไหร่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเรื่องความหนาแน่นของพื้นที่ และส่งผลกระทบถึงเรื่องมูลค่าของที่ดินในเขตนั้นในที่สุดนั่นเองครับ เอาละครับ ก็ ทีนี้จะทราบได้ยังไงครับว่าใครเป็นเจ้าของที่ดิน นั่นสินะครับ ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของนะครับ อย่างน้อยๆ ความเป็นเจ้าของทำให้เราสามารถใช้งานพื้นที่ได้ ทำให้เราสามารถนำพื้นที่ตรงนี้มาสร้างอาคารได้ สามารถทำให้เราพื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่งมอบให้คนอื่นได้ ขายต่อได้หรือให้เช่าได้เป็นต้น แต่ทั้งหมดนี้มาจากแนวคิดที่เรียกว่า property rights นะครับ หรือว่าเป็นสิทธิ์ในการใช้งาน ซึ่ง การใช้งานทรัพยากรก็มีหลายอย่าง ที่ดินก็เป็นหนึ่งในตัวทรัพยากรที่เราสามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมีตัวบทกฎหมายกำหนดครับว่าสิทธิ์ในการใช้งานนี้ ใช้งานได้รูปแบบไหนบ้างนะครับ มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรได้ และมีความรับผิดชอบอะไรต่อกันได้ด้วยนั่นเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเรามีสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามีสิทธิ์ในการใช้งาน และเราก็มีสิทธิ์ในการห้ามคนอื่นใช้งานด้วย อย่างยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่ได้มาจากในหนังสือพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ฟ้องร้องนะครับ ระหว่างกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวมีการรุกล้ำที่ดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีการมาเขียนเอาไว้ว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินของคนคนนี้นะ ไม่สามารถเข้ามาบุกรุกได้นะครับ เพราะกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าถ้าเกิดที่ดินตรงนี้เป็นของเราแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามา ไม่ใช่แค่ใช้งานด้วยซ้ำนะครับ อาจจะแค่เป็นการผ่านทาง เราก็มีสิทธิ์ที่จะห้ามไม่ให้คนอื่นมาผ่านทางตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครทำผิดเงื่อนไขนี้ เราก็สามารถดำเนินการได้ตามที่กฎหมายระบุไว้นั่นเองครับ แต่ถามว่าเรื่องที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่อง concept ที่ อยู่คู่กับโลกมนุษย์มานานเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าไม่นานมากนะครับ เพราะว่าถามว่าจริง ๆ แล้ว อะไรเป็นสิ่งที่กำหนดให้เราสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ล่ะ ใครเป็นเจ้าของที่ดินกันแน่ แล้วถ้าเกิดเป็นเจ้าของที่ดินได้นะครับ ที่ดินประเภทไหนเป็นเจ้าของได้บ้าง อย่างที่ดิน ตรงนี้ถ้าเกิดเราล้อมรั้วเอาไว้ ถือว่าเป็นที่ดินของเราเลยหรือเปล่า แล้วที่ดินที่เป็นน่านน้ำล่ะ เรากำลังพูดถึงที่ดินที่เป็นพื้นที่บนบกนะครับ แต่ดินในน้ำก็มี น่านน้ำ ทะเลนะครับ แม่น้ำลำธารลำคลอง ใครเป็นเจ้าของล่ะ อันนี้ก็เป็นคำถาม ที่มี question mark ขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะมาจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของเรื่องแนวคิดของ property rights หรือ land rights เนี่ยมายังไงบ้างนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปปี 1,800 กว่าๆนะครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่ มหาอำนาจนะครับทางฝั่งตะวันตกนะครับ ก็ เริ่มนะครับล่าอาณานิคมในทวีปต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครได้ไปสำรวจมาก่อน นะครับ ก็ต่างคนต่างก็ไปถึง แล้วก็ไปเคลมกันว่าที่นี่เป็นที่ดินของเราเป็นต้น แต่ทราบได้ยังไงล่ะครับว่าที่ดินตรงนี้เป็นของเรา ก็ถ้าเกิดผมบอกว่านี่เป็นที่ของผมคุณห้ามเข้ามา มันก็เป็นที่ของผมเรียบร้อยแล้ว ตั้งรั้วล้อมเอาไว้ นะครับ แล้วใครก็ตามที่เข้ามาในรั้วนี้ เราบอกว่านี่เป็นที่ของผมนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาบุกรุกที่ของผม ผมไม่อนุญาต ผมจะเอาคนมาไล่ออกไป ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายมารองรับ ใครก็ตามที่ล้อมรั้วได้ ใครก็ตามที่มีกองกำลังที่มารักษาความปลอดภัยในรั้วตรงนี้ได้ ก็สามารถเคลมความเป็นเจ้าของได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในหลาย ๆ ที่ของโลก เมื่อแนวคิดของเรียกว่าเป็นชาวยุโรปกันละกันนะครับ ที่ตอนนั้นมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง economic right และ property right ขึ้นมา ว่าการที่เรามีเจ้าของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในที่ดิน ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในสิทธิทางเศรษฐกิจบางอย่างเป็นต้นเนี่ย มันก่อให้เกิด แรงจูงใจในการนำทรัพยากรนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับให้เกิดนวัตกรรมขึ้น หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property rights ถ้าเกิดเราคิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วสามารถ คนอื่นสามารถนำไอเดียของเราไปใช้ต่อยอดได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเลย เอ๊ะ แล้วตัวเราเนี่ยอยากจะ พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆมาหรือเปล่า ถ้าเกิดพัฒนามาปุ๊บ คนพร้อมจะลอกได้เสมอ นะครับนั่นคือเรื่อง intellectual property rights แต่ย้อนกลับมา property ที่ไม่ได้เป็น intellectual property ที่ดินก็ถือเป็น property ประเภทหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดที่ดินตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ดินของเราไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราเบ็ดเสร็จ เราก็อาจจะไม่มีแรงจูงใจอะไรที่มาพัฒนาที่ดินตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมีที่ดินเวิ้งว้างเต็มไปหมดเลย เป็นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เราทำให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ก็ได้ อาจจะไปทำไร่ไถนาปรับสภาพดินไป แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีมีคนมายึดมาแล้วบอกว่าโอ้ที่ดินตรงนี้คุณปรับปรุงมาดีมาก ผมขอก็แล้วกันนะ แล้วเขามีกำลังมากกว่าเรา นะครับ คนที่ไม่มีกำลังแบบนี้เราจะมีแรงจูงใจอะไรล่ะครับ ในการพัฒนาที่ดินต่างเหล่านี้นะแนวคิดเรื่อง property rights นะครับก็ถือเกิดขึ้นมาในช่วงยุคประมาณนั้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ได้มีเรื่องแนวคิด property rights ตรงนี้อยู่เป็นธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับในทวีปอเมริกาก่อนที่ทางชาวยุโรปจะไปเยี่ยมนะครับที่ทวีป อเมริกานี้เขาก็อยู่กับพื้นแผ่นดิน โดยคิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของพื้นแผ่นดินนั้น แผ่นดินนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นะครับทุกคนใช้ประโยชน์ร่วมกันจากตัวพื้นแผ่นดินนี้ แล้วก็มีหน้าที่ต้องคอยดูแลพื้นแผ่นดินนี้ร่วมกัน เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ต่อไปด้วย ก็เป็นแนวคิดอีกแบบหนึ่งที่ทำให้สามารถอยู่ได้แบบร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาสู่ทวีปอเมริกาเริ่มมาเคลมพื้นที่มากขึ้นนะครับแนวคิดเริ่มการล้อมรั้ว เริ่มการเรื่องการเป็นเจ้าของนะครับก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้น แต่ว่าถึงเรามีรั้วระยะไกลมากนะครับ การกางรั้วเฉยๆเราก็ยังจำเป็นจะต้องรักษาความปลอดภัยของรั้วอยู่ดี ก็มีนวัตกรรมหนึ่งอย่างครับที่เกิดขึ้นมาก็คือรั้วลวดหนามนะครับ เกิดขึ้นในยุคปี 1876 ก็เป็นนวัตกรรมที่ทำให้เมื่อรั้วที่เรากางอาณาเขตไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความน่าเกรงขามขึ้นมาในตัว คนไม่อยากเข้ามาบุกรุก เพราะว่าถ้าเข้ามาบุกรุกนะครับ เราเองก็ต้องเจ็บตัวกลับไป ในขณะที่ในอดีตเวลาทำรั้วขึ้นมาเป็นรั้วไม้รั้วอะไรนะครับ ก็อาจจะถูกพังถล่มทลายได้ง่าย ว่ากันว่านวัตกรรมนี้ครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ชาวตะวันตกนะครับสามารถเริ่มครอบครองพื้นที่ในทวีปอเมริกาได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ชาวพื้นเมืองในอเมริกาสุดท้ายจะต้องอพยพไปอยู่ ในบริเวณอื่นที่อยู่รอดพ้นจากเงื้อมือของนักล่าอาณานิคมในยุคนั้นนั่นเอง ก็บทความเรื่องนี้นะครับลองไปอ่านเพิ่มได้นะครับในเว็บไซต์ BBC เขาก็มีเป็นการทำวิเคราะห์นะครับเรื่องนวัตกรรมต่างๆ ที่ทำให้เกิดเป็นโลก modern world ในปัจจุบันนี้นั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าหนึ่งในตัวนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกแบบ modern world ทุกวันนี้ ก็คือรั้วลวดหนามอย่างที่ได้ขึ้นภาพมาตรงนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดเราใช้กำลังยึดครองกันนะครับใครมีกำลังมากกว่าใครดูแลที่ได้มากกว่าเราก็สามารถครอบครองสิทธิ์ตรงนั้นได้แต่เมื่อเรามีกฎหมายเข้ามาปุ๊บนะครับก็ทำให้การครอบครองสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเริ่มมีอำนาจ ที่มารักษา ความปลอดภัยของที่ดินให้กับเราถ้าเกิดมีใครมาแย่งชิงที่ดินเราไปแต่มีหลักฐานอยู่ว่าเราเป็นเจ้าของนะเราเองก็ไม่ต้องมีกองกำลังเป็นของตัวเองในการรักษาความปลอดภัยก็ได้นี่ก็คือหนึ่งในหน้าที่ ของภาครัฐนะครับที่เมื่อกำหนดกติกาต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยทำให้เราสามารถทำธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยต่างๆเหล่านี้เลย ในบริบทของบ้านเรานะครับสิ่งนี้เราจะเรียกกันว่าโฉนด นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า land title deed จริงๆก็คือเป็นหนังสือแสดงสิทธิ์ครับว่าเรามีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้นะเราสามารถใช้ที่ดินแปลงนี้ทำประโยชน์ต่างๆได้นะครับ ถ้าพูดกันอย่างคร่าวๆเลยนะครับโฉนดก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้ แต่ถ้าเกิดมองวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนะครับหนังสือที่เป็นสัญญาแสดงสิทธิ์จริงๆสิทธิ์ก็มีได้หลายรูปแบบเช่นเดียวกันเช่นนะครับสิทธิ์นี้คุณได้ใช้ชั่วคราวหรือใช้ถาวร สิทธิ์นี้นะครับคุณสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างอาจจะทำได้แค่การเพาะปลูกเกษตรกรรมอย่างเดียวหรือคุณอาจจะสามารถสร้างรีสอร์ทสร้างคอนโดมิเนียมได้ตามใจชอบทุกอย่าง ถ้าเกิดเราอยู่ในบริบทที่สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ได้มีกำหนดไว้ชัดเจนใครสร้างอะไรก็ได้ อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายในตัวสังคมได้เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องนี้ตอนที่เราพูดกันเรื่องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และความสำคัญของการออกแบบผังเมืองนะครับ นั้นสิทธิ์นี้อาจจะมีข้อจำกัด นะครับระยะเวลาต่างๆเป็นต้นนะครับสามารถสร้างอะไรได้อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าหนังสือเอกสารนี้ที่แสดงสิทธิ์นี้นะครับเป็นหนังสือเอกสารรูปแบบไหน เราก็จะมีกฎหมายรองรับนะครับเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆโฉนดเป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวเอกสารสิทธิ์รูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในตัวเอกสารสิทธิ์นี้อาจจะมีการ เพิ่มรายการเข้าไปว่ามีเงื่อนไขนะว่าใครก็ตามต้องการทำธุรกรรมกับเอกสารสิทธิ์นี้ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ทันทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกรรมได้ถูกล็อกไว้ก่อนชั่วคราวอันนี้เป็นสัญญาธุรกรรมที่เราเรียกว่าจำนองซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องการเงินอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเราจะคุยกันต่อไปในอนาคตนะครับการทำจำนองก็เหมือนกับการใส่ตัวเงื่อนไขเอาไว้ว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของโฉนดนี้ถึงจะต้องการทำธุรกรรมก็เถอะเช่นต้องการจะโอนให้คนอื่นขายต่อให้คนอื่นเป็นต้นคุณไม่สามารถกระทำการได้ตามใจชอบ จนกว่าคุณจะได้รับอนุญาตจากคนที่เป็นผู้รับจำนองที่ดินตรงนี้ไว้ก่อน นะครับการจำนองก็มักจะเกิดขึ้นควบคู่กับการมีหนี้ ดังนั้นพูดอีก รูปแบบหนึ่งก็คือว่านายคนนี้ยังติดหนี้เจ้าหนี้เขาอยู่นะแล้วเจ้าหนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่นายคนนี้ไม่เอาเงินไปคืนเดี๋ยวเขาจะยึดที่นะครับดังนั้นถ้าเกิดนายคนนี้ต้องการจะเอาที่ไปขาย ก็ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบกันไว้นะครับว่านายคนนี้เขาติดหนี้อยู่เจ้าหนี้เขายังไม่ยอมให้ขายอันนี้คือตัวอย่างของธุรกรรมจำนองนั่นเอง ที่สำคัญที่สุดนะครับเอกสารสิทธิ์นี้เป็นของจริงหรือเปล่า เพียงเพราะเรามีหนังสือกระดาษที่บอกว่าเราเป็นเจ้าของก็อาจจะเป็นหนังสือกระดาษที่ทำขึ้นมาปลอมก็ได้และมีรูปแบบมีวิธีอะไรบ้างที่เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องของหนังสือเอกสารสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ได้ ตอนนี้นะครับยุคดิจิทัลข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็เริ่มถูกดิจิทัล มากขึ้นแล้วเราก็สามารถเข้าไปตรวจข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับได้ที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับตามลิงก์ที่ใส่ไว้ในตัว คลิปนี้เลยครับ ครับที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับว่าแบบการครอบครองสิทธิ์มีหลายอย่างมากนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างครับ เช่นมีแบบแจ้งการครอบครองสิทธิ์ที่เป็นสค1นะครับก็เป็นสิทธิ์ประเภทหนึ่ง เข้าใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ รูปแบบในอดีตนะครับก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมีหนังสืออื่นเช่นนส3กนะครับระดับที่สูงที่สุดก็คือเป็นโฉนดอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับได้สิทธิ์มากที่สุด สิ่งที่นำมาให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อจะได้เห็นครับว่าคำว่าความเป็นเจ้าของในที่ดินนี้มีหลายรูปแบบ นะครับแล้วก็หน่วยงานของรัฐนะครับที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการที่ดินเนี่ยก็มีอยู่หลายที่เช่นเดียวกันเพราะที่ดินบางที่ก็เป็นที่ดินของหลวงนะครับของรัฐถือว่าเป็นของส่วนกลางของคนทั้งชาติทั้งหมดการจะนำที่ดินส่วนกลางของคนทั้งชาติมาปรับใช้ นะครับก็จำเป็นจะต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าหน่วยงานที่ได้รับมอบดูแลที่ดินนั้นนะครับมีหน้าที่ต้องการจะพัฒนาอะไรเกี่ยวกับประเทศนั่นเอง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าที่ดินนี้สุดท้ายแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเจ้าของแต่ว่าด้วยวิวัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดทั้งเรื่องการบริหารจัดการสิทธิ์การปกครองต่างๆทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็พยายามจะมอบความเป็นเจ้าของนะครับให้กับพื้นที่เพื่อที่การที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยเราจะได้มีแรงจูงใจในการรักษาดูแลและพัฒนาที่ดินตามความเหมาะสมนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่มีหน้าที่ดูแลที่ดิน มีทั้งนะครับส่วนที่เป็นรัฐที่ดูแล ที่ดินที่เอกชนเป็นเจ้าของ และมีส่วนของรัฐที่ดูแลที่ดินของรัฐเอง นี่เป็นตัวอย่างของประเทศไทย ในบางประเทศอื่นประชาชนอาจจะไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ เป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้เห็นครับว่าเรื่องแนวคิดที่ดินนะครับเป็นแนวคิดของทรัพยากรที่สำคัญของชาติดังนั้นในหลายๆบริบทหลายๆประเทศนะครับก็จะมีความเซนซิทีฟความอ่อนไหวต่อเรื่องความเป็นเจ้าของที่ดินนี้มากเป็นพิเศษก็จะมีการกำหนดสิทธิ์เอาไว้ใครสามารถครอบครองสิทธิ์ได้บ้างสิทธิ์ที่สามารถให้ครอบครองได้มีรูปแบบไหนนะครับและมีเงื่อนไขอะไรผูกมัดมาบ้างด้วยเช่นเดียวกัน ครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์คืออะไรครับ